โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกท่านนะผมวันนี้พบกับผมมังกร Slot ครับผมกับค่ายใหม่ครับผม ค่าย Quickspin นะผมกับเกม Big Bang World Megaway ก็มาทดลองเล่นเกมค่ายใหม่ๆกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับก็วิดีโอนี้ผมสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับผม มาในรูปแบบเกมแบบแปลกๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตารางการจ่ายเป็นยังไง มันคืออะไร การได้ทางละ การได้สัญลักษณ์ 7 อันบนแต่ละเพลาของแต่ละช่อง ทั้ง 6 จะมีโอกาสชนะรางวัลถึงโอ้โหเป็นแสนเลยเพื่อนเอ้ยมันเยอะขนาดนี้ นี่คือ สัญลักษณ์ พิกกี้จะกลายเป็นพิกกี้วาย ทุกการลงลอม ลงครั้งที่2อะไรก็ไม่รู้ โบนัสนี่คือการได้3 moon โบนัสก็คือเป็นรูปพระจันทร์ครับผมเป็น scatter ในเกมจะได้รับรางวัลหมุนฟรี11 รอบโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวคูณนะครับผม อันนี้ future bonus Y อันนี้เป็น พิกกี้ Y แทนสัญลักษณ์ได้ทั้งหมดยกเว้น scatter ยกเว้น scatter นะครับผมรายจ่ายรางวัลสูงสุดก็จะเป็นตัวหมาป่าแล้วก็หมู ชมพูเขียวฟ้า มันก็อาจจะมากับ เกมอะไรนะที่มันมีหมู3ตัวครับผมลูกหมู3ตัวกับหมาป่านะครับผม ของเกมของการ์ตูนนะผมของการ์ตูนใช่ลูกหมู3ตัวครับผมที่ว่าสร้างบ้านอะไรเนี่ยครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมมา ก็รายจ่ายเป็นแบบนี้กับผมก็มาที่ทุน 1,000 บาทครับผมอ้าวแล้วเสียงหายไปไหนเดี๋ยวหาเสียงแป๊บ เปิดเสียงครับผมมา เสียงหายว่ะ มาก็มา เสียงหายไปไหนเดี๋ยวแป๊บนึง มาลองดูครับผม ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เฮ้ย ไหลต่อครับผมน่าสวยงามแล้วยังไงต่อ ได้เป็น K มาไปกันต่อครับ เทอร์โบ นี่เร็วหน่อยครับผมนะ ก็คล้ายๆนิทานนะผมนิทานที่ว่าอะไร ไอ หมู3ตัวครับผมกับหมาป่านะเพื่อนนะ ที่มัน ให้สร้างบ้านนะเพื่อนนะคือที่มีบ้านอะไรนะบ้านตึกบ้านไม้ บ้าน อะไรอ่ะ ทำด้วยหญ้าด้วยปูนด้วยอะไรเนี่ยครับผม มา ก็พยายามหาเกมแปลกๆใหม่ๆมาเล่นนะเพื่อนนะ จะได้แบบคลายเครียดคลายเครียด เดี๋ยวผมเครียดเองนะเพื่อนนะแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องเครียดกัน <laughs> ก็มาดูแบบเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนนะ แล้วมันกด auto ยังไงวะ นี่แหละมั้ง ตั้ง auto อันนี้มันซื้อ free spin ได้นี่ว่า ซื้อ future 900เนี่ย มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้ออันนี้ซื้อ future ได้นะเพื่อนนะ อ๋อเอาไป25หมุน auto ไป มาดูกันครับผม ก็ bet ต่ำสุดก็อยู่ที่10 บาทนะผมค่ายนี้ เฮ้ย โบนัสโบนัสมาแล้ว ได้โบนัสเข้าครับเพื่อน เห็นโบนัสไม่ต้องซื้อเลยครับเมื่อกี้ว่าจะซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะเพื่อนนะ อ้าวหมาป่าเป่าบ้านของหมูตัวที่หนึ่งครับผมที่เป็นบ้าน บ้านที่เป็นสร้างด้วยหญ้านะผมพังไปแล้วผม มา 11 free spin เริ่มต้นครับผมไป ได้เท่าไหร่48 บาท ตกคูณมาแล้วครับผมเป็นคูณ2มาแล้วอ้าว ได้ค้อนมา1อันทำอะไรว่าค้อนเนี่ย คูณ3ครับผมก็คอมโบ น่าจะคูณไปเรื่อยๆหรือเปล่า ตัวคูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆครับผม เอาละ อ๋อนี่อยู่ใน เลเวลเลข1ครับผมที่เป็นบ้านไม้นะเพื่อนนะ ไอตัวหมาป่านี่ก็จะมาแบบจะมากินลูกหมู เอาง่ายๆคือลูกหมู3ตัวนี่แหละ เฮ้ยจังหวะนี้ได้อะไร big win หรือเปล่าเพื่อนเพราะว่ามันมี น่าจะ big win นะเพื่อนนะ คูณ8แล้วครับผมตอนนี้เหลืออีก5 free spin มา เหลือ3 2 free spin ได้เป็นค้อนมา ชึบ big win อีกแล้วครับผม ไม่รู้จ่ายเป็นอะไรใช่ big win ไหมคงไม่ big win แล้วนะ เฮ้ยคูณ10แล้วครับผม เอา มาป่ามันเป่าบ้านพังอีกแล้วไอ้หมู ไปแล้วครับลูกหมูเพ่นไปแล้วครับผมก็ไปบ้าน บ้านเป็นบ้านปูนนะผมบวก free spin อีก3 free spin ครับผม เมื่อกี้บ้านไม้ผมนี่บ้านปูนครับผม ก็เป็นเขาเรียกนะการ์ตูนของเด็กๆนะเพื่อนนะก็เอามาทำเป็นเกม ลูกหมู3ตัวครับผม ก็แต่ละตัวก็จะสร้างบ้านไม่เหมือนกันนะผมคนที่1ก็ใช้เป็นพวกฟางเป็นหญ้าสร้างบ้านนะผม คนที่2ก็หมูตัวที่2ก็จะใช้เป็น ไม้ครับผมสร้างบ้านครับผม แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยคือใช้เป็นปูนนะครับผม จังหวะนี้ยังไงได้มี768 บาทสวยงามครับผม มาอีกหนึ่ง free spin สวยๆหน่อยหมู ยังไงได้ไหม ไม่ได้ครับผม มา ก็จบไปครับผม ได้มาที่ 1,861 บาทนะผมก็สไตล์นิทานนะเพื่อนนะนิทานเล่าให้เด็กฟังนะผมก็เรียกเกี่ยวกับการสร้างบ้านนี่แหละของลูกหมูนี่แหละเขาก็มาทำเป็นเกม มาผมก็มารีวิวให้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆ สนใจก็ค่าย Quickspin นะผมกับเกมBig Band World Megaway ก็ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆคนไหนครับผมชื่นชอบใน คลิปวิดีโอนี้ก็ผมช่วยก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ